Hello everyone. Welcome back to ครูไก่ English Room. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษครูไก่ค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จะมาพบกับคุณครูไก่นะคะ ในหัวข้อเรื่องของ opposite adjective และ superlative adjective ซึ่งจะเป็นอะไรอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ในวันนี้ ในหัวข้อแรกเราจะพูดถึงในเรื่องของ opposite adjective นะคะ เด็กๆลองดูภาพนะคะ สิ่งเหล่านี้คือ adjective adjective ก็คือสิ่งที่อธิบายลักษณะนะคะว่ามีลักษณะอย่างไร เช่นไร เด็กๆลองดูนะคะ เด็กๆเจอลักษณะอะไร ที่บรรยาย บอกลักษณะของไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือสิ่งของ ใช่แล้วค่ะ เราไปดูกันต่อเลยนะคะว่า opposite adjective คืออะไรค่ะ อย่างแรกเลย นะคะ ที่เราเห็นนั่นก็คือ ผู้ชายคนนี้มีลักษณะเช่นไร Strong เด็กๆออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ Strong Weak Weak เห็นไหมคะ ลักษณะของ opposite adjective นั่นก็คือเป็นการลักษณะที่เป็นลักษณะอธิบาย ที่มีลักษณะตรงกันข้าม ซึ่งคำว่า strong กับ weak ลักษณะของผู้ชายคนแรกก็คือเขามีร่างกายที่แข็งแรง และสำหรับคนที่สองนะคะ ก็คือ weak นั่นก็คือเขามีลักษณะ อ่อนแอนะคะ ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงสักเท่าไหร่ นั่นก็คือเป็นคำที่บอก ลักษณะตรงกันข้ามนะคะสำหรับ opposite adjective นะคะ เราไปดูคำต่อไปเลยค่ะว่า opposite adjective ตัวต่อไป มีลักษณะเช่นไร เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ Tall Tall Short Short Fast Fast Slow Slow มีลักษณะเช่นไรคะเด็กๆจากภาพที่เด็กๆเห็น ต่อไปเลยนะคะ Big big small small ลักษณะตรงกันข้ามนะคะ นี่คือ opposite ต่อไปเลยค่ะ Light light heavy heavy มันมีความ opposite อยู่นะคะ มีความตรงกันข้ามกันอยู่สำหรับ adjective ที่อธิบายลักษณะของสิ่งของสองอย่างนี้นะคะ นั่นก็คืออะไรคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ สำหรับคำนี้ค่ะ Short short และ opposite adjective ของ short คืออะไรคะ Long long ใช่แล้วค่ะ นี่ก็คือลักษณะ opposite adjective คำที่มีลักษณะตรงกันข้ามนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลักษณะต่อไปก็คือ เมื่อเรามี opposite adjective ในเบื้องต้นแล้ว การที่เราจะมาบรรยายในหัวข้อต่อไปนั่นก็คือในเรื่องของ superlative adjective เอ๊ะมันมีคำคล้ายๆกันนั่นก็คือคำว่า adjective นะคะ adjective ก็คือเสียงที่ใช้อธิเป็นลักษณะของของสิ่งต่างๆที่เราจะบรรยายนะคะ ในเรื่องของ superlative adjective นั่นก็คือมีคำว่า super super เด็กๆก็คงจะรู้แล้วว่าถ้าคนไทยเราออกเสียงเราก็จะออกเสียงประมาณว่า super อ่า super นะคะ super ก็บอกอยู่แล้วว่ามันที่สุดแล้วมันสุดยอดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของ superlative adjective นั่นก็คือเป็นการบรรยายลักษณะขั้นสูงสุดนะคะ นั่นก็คือการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูกับคุณครูเลยนะคะว่า opposite adjective จะสามารถทำให้เป็น superlative adjective ได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับคำที่หนึ่งนะคะที่เด็กๆเห็นเมื่อกี้นี้ คำนี้นั่นก็คือคำว่า strong เราสามารถทำให้เป็น superlative adjective ได้นะคะคำนี้เป็น adjective adjective ก็คือ strong แต่เราสามารถเปลี่ยนให้เป็น superlative adjective โดยใช้คำนี้เลยค่ะ the strongest เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ strong the strongest คำนี้เมื่อเป็น superlative ให้เรารู้ว่าเมื่อมีความแข็งแรง เราก็จะคนคนนี้จะเป็นคนที่แข็งแรงที่สุด นั่นก็คือคำว่า the strongest นะคะ โดยเราสามารถเติม est เข้าไปท้าย adjective คำเหล่านั้นนะคะ อีกรอบนะคะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ strong the strongest เยี่ยมยอดมากค่ะ คำต่อไปเลยนะคะ เราจะเปลี่ยน adjective ให้เป็น superlative นะคะ คำนี้ค่ะ weak weak เมื่อเป็น superlative adjective the weakest the weakest เขาอ่อนแอ ถ้าเขาเป็นคนที่อ่อนแอที่สุด เราก็เติม est เข้าไป แล้วก็มี the อยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ คำต่อไปเลยนะคะ เด็กๆฝึกออกเสียงตามคุณครูได้เลยค่ะ Tall tall the tallest the tallest superlative ของ tall นะคะ ก็คือ the tallest นั่นเองนะคะ คำต่อไปค่ะ short short เมื่อเป็น superlative ค่ะ the shortest the shortest ค่ะ คำต่อไปเลยนะคะ เด็กๆค่ะคำนี้ค่ะ fast fast เมื่อเป็น superlative เร็วที่สุด เราจะใช้คำว่า the fastest the fastest เขาเร็วที่สุด สัตว์ตัวนี้เป็นสัตว์ที่รวดเร็วที่สุดนะคะ คำต่อไปค่ Slow slow เมื่อเป็น superlative ค่ะ The slowest the slowest คำต่อไปเลยนะคะ คำนี้ค่ะ Big big เมื่อเป็น superlative ขั้นสูงสุดค่ะ The biggest the biggest ใหญ่ที่สุด แต่เด็กๆสังเกตคำนี้นะคะ คำนี้จะพิเศษกว่าที่ผ่านมา นั่นก็คือคำว่า big เขาจะเติมตัว g เข้าไปท้ายคำก่อนที่จะเติม est เข้าไป เพราะตัวนี้มีลักษณะเสียงสั้นนะคะ big ก็เลยต้องเติมตัว g เข้าไปอีกหนึ่งตัว เด็กๆออกเสียงตามคุณครูอีกรอบนึงนะคะ The biggest the biggest คำต่อไปค่ะ Small small เมื่อเป็น superlative ค่ะ The smallest the smallest เล็กที่สุดนะคะ คำต่อไปค่ะ Heavy heavy และเมื่อเป็น superlative ค่ะ The heaviest the heaviest และคำคำนี้ก็ถือว่าเป็นคำพิเศษอีกเช่นกันนะคะ very special เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าคำว่า heavy เขาลงท้ายด้วยตัว y นะคะ เมื่อมีการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดหรือเป็น superlative เราจะเปลี่ยนตัว y เป็นตัว i ซะก่อน แล้วเราจะค่อยตามท้ายด้วย est เด็กๆออกเสียงตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ Heavy the heaviest โอเคค่ะ Next page คำต่อไปเลยค่ะ Light light เมื่อเป็น superlative ค่ะ The lightest, the lightest เบาที่สุดนะคะคำต่อไปค่ะ Long, long. Superlative ของ long นะคะ The longest, the longest ยาวที่สุดนะคะคำต่อไปเลยค่ะคำนี้ยังเป็น opposite ของ long อยู่ นั่นก็คือคำว่า short, short. Superlative ของ short นั่นก็คือ the shortest, the shortest สั้นที่สุด นั่นเองนะคะ นี่ก็คือ superlative adjective เป็นคำการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ ในตอนต้นคุณครูได้อธิบายให้เด็กๆได้รู้ทั้ง opposite adjective คืออะไร และที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นั่นก็คือ superlative adjective นะคะ เราจะได้เรียนสองหัวข้อเลย นั่นก็คือคำตรงกันข้าม แล้วก็การเปรียบเทียบขั้นสูงสุดนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆดูนะคะ นี่คือเป็นหัวข้อที่คุณครูสรุปมาให้เด็กๆนะคะ นั่นก็คือ superlative adjective นะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง Strong, the strongest. Weak, the weakest. Tall, the tallest. Short, the shortest. เด็กๆลองออกเสียงตามดูนะคะ เด็กๆลองออกเสียงตามนะคะ ค่ะ เสร็จต่อไปเลยนะคะ Fast, the fastest. Big, the biggest. Light, the lightest. Heavy, the heaviest. นี่ก็คือ superlative adjective นะคะ ที่เราได้เรียนในวันนี้ เด็กๆลองเอาไปฝึกฝนแล้วก็ออกเสียงนะคะ ให้ได้นะคะ ในหัวข้อของวันนี้ค่ะสำหรับในวันนี้ opposite adjective แล Superlative adjective ในห้องเรียนภาษาอังกฤษครูไก่ ต้องขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้คุณครูไก่ก็ขอลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ see you later goodbye สวัสดีค่ะ